อยากให้หน้าดูดีจะให้พี่เหยียบหน้า
สุดยอด
ทำไมวะเสียงกูเป็นอะไรวะ
หน้าใสดี
เลย
เลี้ยงแบบร้องแบบยังโอมได้อะ
เขาเรียกว่าเปิดออโต้
ออโตจูนไอ้สัตว์
บอกเธอว่าไม่ต้องกังวลอยู่ เสียงคนละย่านอะ อะไร
มันต้องรีเครื่องเหรอ
ก็ถ้าบอกให้รีก็รีอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกมหานี่
เอา เพื่อความปลอดภัยของรหัสมึงอะ
รีบไปรีเถอะ
อืม
โอเคนะเราจะเล่นเซตหน้าหลักนะโอเคไหม ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรนะ
เราจะเล่นเซตหน้าหลักนะ
โอเคโอเค
เป็นไรนะ
โอเคโอเค
อาต้าอะไรอาต้า
เซตหน้าหลักไง
เอ็มไอเหลือโยรู้ไว้ให้เอ็มเลยโดยพอเลย
กูเบื่อ
ไอ้ต้องไวเปอร์เหรอไอเคนมึงจะเล่นอะไรฟีนิกซ์หรือไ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 อนินจา เจ็ต
ไปเล่นฟินิกซ์ก็ได้
อ้าวโอเคโอเค
อ๋อเกินไป
กูก็เลยจะไม่ได้แฟดพี่โต้งเลยเห็นไหม
ใครจะเล่นเสียงกัน
ไอเคียนพี่ไม่ใช่เวียนไง พี่ควรดีใจนะเนี่ย
คันไอเบียดกับเอ็มมันจะคอมโบกันเนี่ย
<laughs> เปี้ยงเปี้ยงมาดิ อุ้ยไอ้เชี่ยจะสา
ไม่รู้
โอ้อะไรกูเพิ่งจะโหลดเข้าเกมกูเพิ่งจะเห็นตัวละครพวกมึง
พี่โต้งพี่ควรเปลี่ยนเน็ต
เขาเลือกกันทั้งทีมแล้วอ่ะพี่
พี่ ไวเปอร์นะพี่นะ
คือไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขากูเพิ่งโหลดเสร็จ50 วิเนี่ย
รายงานรายงาน
เฮ้ยพี่
ไม่ใช่ พี่มันไม่ใช่
เจสเฮ้ยไม่ใช่มันต้องเป็นไอ้ไวเปอร์
ไม่ใช่ไอ ไวเปอร์ไวเปอร์ไวเปอร์
ไวเปอร์พี่เออ
เออเล่นในแบบเซตน่ารักอ่ะเออ
เขาอุตส่าห์โฆษณามาเขาก็ทดสอบ
นี่อะไรมัน
เออเขาโฆษณาน่ารักไงพี่
ทีมตรงข้ามเห็นแล้วตกใจว่าพวกมึงอะไรกัน
ว่าจริงๆมันต้องเป็นมึงวะเบสที่เป็นไวเปอร์เบส
อะไรนะ
เบสว่าต้องเป็นมึงวะที่เป็นไวเปอร์เนี่ย
โอ้โหให้กูเล่นไวเปอร์อย่างนั้นเลยเหรอ
เออเพราะคนรู้สึกว่าพี่โต้งไวเปอร์มันไม่ค่อยเข้ากันอ่ะ มันเหมือนไวเปอร์เป็นน้ำพี่โต้งเป็นน้ำมันอ่ะ
แล้วมึงจะรู้ มึงเคยเห็นไวเปอร์ไม่เคยกด ulti เลยป่ะ
พี่โต้งจะพยายามตีออกจากน้ำหมู
เออเดี๋ยว รอบนี้เดี๋ยวกู save ให้ดู
ไม่เท่าไหร่ไงมึงเคยเห็นไวเปอร์เดินดันปะล่ะ
พี่โท เอ็มได้เล่นโตนี้เราชนะ
เฮ้ย ถามซื้อปืนตัวไหนนะ
บีกดตัวบี
ตัวบี เอ้ยเกมเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย
เหมือนฮอนนั่นแหละ เหมือนฮอนแหละกดตัวบี
เออ เกม
กูล้อเล่นกูล้อเล่น
เกมหาอะไรบ้างที่ไม่ซื้อของด้วยตัวบีเนี่ย
ไป
ไหว เบสกูยิวให้ไหม
เหี้ยอะไร
<laughs> เอากูมีไฟได้เบส
มี มีหิวพร้อม ไอ้เขียนหลัง
ข้างหลังฟินิกซ์ฟินิกซ์ข้างหลัง
หลัง หลังหลัง
ทำมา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 
เออ
โอ้ยโอ้โห เรียบร้อย
สวยโอ้โห
อยู่นั้นอยู่ตลาดตลาด
ถือ ถือจังๆเลยไอ้เขียน
กอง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 
ถือจัง
ตลาด
ๆไป
ยิงฟรีเซฟ
อุ้ยไอ้สัตว์
สวย หิวหิวหิวพี่โต
ป่วยเลย
เอ้า
หิวหิวหิว
ไอ้เหี้ยกูยิงมันไม่ตาย90แล้วอ่ะ
เอ้ยข้อมือยิงโดนไงล่ะเกม
One enemy remaining.
อื ม
เจน
ถ้ายิงไม่
เจน
ไอ้
พี่บอกว่าไฟมึงอ่ะโดนเพื่อนนะเว้ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ใส่พี่ได้เมื่อกี้
เกม
แต่ผมตั้งใจ
มันจะฆ่าพี่อะพี่โต้งเมื่อกี้ดิ
แม่ง กูจะให้ผัดกดไฟจากกูเฉยเลย
เมื่อกี้มันก็จะปาไฟใส่พี่ได้ตอนสุดท้าย
เออใช่แต่มันโดนจากนั้นก่อนโป้งเหมือนนึง
เออมันปาไม่โดน
เหี้ย
มันมีคนมองหลายพี่โตงอยู่
<laughs>
เนี่ยกูหนี เอ็มมาแล้วก็ต้องมาเจอเคนเลยเนี่ย
เอ้า สำหรับใครที่เซฟปืนนะครับรอเก็บปืนผมได้นะ เฮ้ยเอ้ยกูฟังเสียงเสียงตีนเอาโยรู้ ซึ่งกูก็เลยยังกูก็ดูไม่นี่ไง
โอ้ยเหี้ยเกือบ
กูก็เศร้า
พี่ข้างบนพี่
เอ้ยข้างบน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 
รู้แป๊บนึง
เกมค้างเอง
ไอ้เหี้ยเลือด48เอง
Spike down A.
เกมค้างเอง
Last player standing.
ผมฆ่ามันเอง
ยิงไปเท่าไหร่วะน่ะเสกอะ
ยิงบ่ถึกจักอัน
ไม่ได้ยิงยิงไม่โดนเลย
ยิงไม่โดนเลย
ไหวเอ้ย
เฮ้ยเบิ่งสกอร์เอ็มก่อนสุดยอดความกากนี่
อันนี้นี่
บ่มีไผเทียบได้แล้วตอนนี้
งานนี้บ่มีใครบ่มีอยากเที่ยวกับเอ็มหรอกได้
มันสุดยอดแล้ว
แต่ก็ แต่ก็มีผลอยากเทียบนี่
ฝีมือตกต้องเข้าใจ
อันนี้เขาไม่น่าเรียกฝีมือตกเอ็มมาเนี่ย
มึง
เขาเรียกว่ามึงหาไม่เจอเลยดีกว่า
ไปแล้ว ตายตายตาย
เหี้ย มีนะซ้ายมีนะ มีสองที่คะแนน
อะไรมามาไม่ นี่กันเลย เออสวย
เข้าหัวไอ้เหี้ย
ตัวว่าเจ็บตัวว่าเจ็บ
One enemy remaining.
เอ้า
พี่ดูตรงนั้นให้หน่อย
วางไม่ใช่เหรอ วางก็ไม่ได้อยู่ในไซต์อ่ะ
อยู่ทำไมอ่ะ
มันอยู่อันนั้นมันอยู่บี
อยู่ทำไม
อยู่ทำไม
ทั้งสองตัวเลย
What the fuck อยู่ทำไม
ตายพี่
ขวาพี่โด่งในกำแพง หลังพี่โด่ง เออหาตายไปซะ
แก้จริงเหรอวะ
มันแก้ทัน
แก้อะไรกันที่ไอ้สัส
กูโดนสโลว์ไอ้เหี้ย
Last player standing.
ต้องเอามันพี่
แต่ตาหมดแต่ตาหมด
อีกตัวพี่เสกอีกตัวเสกอีกตัว
พี่โด่งพี่โด่งโต
ใจ
ละ
อีกตัวพี่
ลืม
โตละ 120
เออเจอ
สวยพี่โต้ง
ดูเลือดดูเลือด
สวย
ดูเลือดยังไงวะ
ไม่กดคิวอ่ะพี่
เราเล่น
อยู่ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
ใจลื
อะไรนะ
Don't worry.
อ
Don't think it, eh?
อะไรนะเคน
กูนึกว่าเราเล่นตลก
เล่นตลกดิ
เฮ้ยถึงเวลาสี่แล้วไอ้เอ็น
เล่นกัน
นี่เหรอมึงเห็นจริงจังอะนะ
เออเห็นเล่นกันแปลกๆกูว่าเล่นตลกเนี่ยกูก็โยนด้วย
ไอ้เอ็นทางนี้ ถึงเวลาสี่แล้วเร็ว
มึงยังแบบใส่สุดเลยดินี่
ๆเฮ้ยดันมาเข้านี่เลยได้ไหมเนี่ย
มันยังแพ้จ้ะ
เอ็มแม่งแบบโยนแบบสุดๆแล้วอ่ะอันเนี้ยแหละ
ดันเข้าเลยได้ไหม
Stay safe.
เดี๋ยวอันติเปิดเข้าไป
ไม่ได้โยน
เฮ้ยเอ็มเปิดอันตีเลยเอ็ม
อันนี้การโยนแบบสุดของเอ็มเลยไป
อันตีเลยเอ็ม
เอาเลยบ่
ไปเลย
เอาดิเอาดิ
หยอ
ไปตรงไหนบ้างไปตรงไหนบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา ยิงไม่ดู
เดินเข้าเดินเข้าเลยเดินเข้าเลยวางเดินวางเดินวาง
วางดิไอ้สัตว์ระเบิดเดียวไฟไอ้ วางดิ
เนี่ยระเบิดของเอ็มขึ้นตายแล้ว
เฮ้ย เปิด เกมมึงมาวางระเบิด
เอ็ม
อิหยัง
เกม
วางไอ้เอาไม่ใช่เอ็มหน่อยเคสไอ้สัตว์
หลอนไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
Last player standing.
อุ้ย มันกูนี่ไงวะ
อ้าว
ใครโยนระเบิดให้กูวะ
มัน
ใครมันจะใครเคนมึงเดินเก็บเอง
โยนระเบิด
แล้ว
มึงออกบ้านก่อนเพื่อนมึงเป็นคนเก็บไอ้สัส
ใคร
ระเบิดอ่ะ
ใครโยนระเบิด
กูว่ากูโยนทิ้งแล้วนะ ใครโยนระเบิดให้กูวะ ใครโยนระเบิดให้กูวะกูว่ากูโยนทิ้งแล้วนะ
Cultivate a sense of calm.
ถ้างั้นก็ต้องเป็นเบสแล้วล่ะ
เนี่ยกูเดินเลี่ยงอ่ะ
เออกูไม่ได้จับเลย
เดี๋ยวกูเดินเลี่ยง
ไม่รู้นะเออกูไม่ได้เก็บนะ
ก็ไม่รู้สินะ
เอาแล้ว นี่บักห้านี่มึงเห็นว่าบักเสือน้ำเงินนี่
บ่แม่น ไปโยน
เก็บเองวะ
เออนี่แหละนี่แหละ
บักเสือน้ำเงินเสือเขียวเวลาเขียนมีสองคนนี่แหละ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
กูเดินนำหน้าไปอยู่
อู้ตูหมวยอีหลีว่าบ่มีหลักฐาน
เดี๋ยวมาดีรีเพย์
ตูมั่วเกิน ตูมั่วมั่ว
มันทิ้งระเบิดไปแล้วมันก็อันติไง
อ๋อนี่ไงพอมันเห็นมึงอันติปั๊บมันทิ้งระเบิดเลย ใส่ตรงมึงอันติพอมึงเกิดปุ๊บก็กลับมาที่เดิม
Blocking sight.
สวย โดนโดนโดน แสบตาแสบตา
ดูตรงนี้ดูตรงนี้ไหมดูตรงนี้ไหมดูตรงนี้ไหม
แสบตาแสบตา
โอ้ยไอ้เหี้ย
ดูไว้ดูไว้ดูไว้
มึงจะแฟดกูทำไม
เอ็มแม่งโยนเกินเอ็ม
เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่ skill เอ็มเลยแฟดไปก่อน
เอาดีรู้เอ็มเล่นอะไรเนี่ยมัน
But maybe I should call you Kwasia.
เขาไม่ได้เรียกว่าโยน
โยน
ชนะทีบวก 14แพ้ทีบวกลบ24นะเนี่ย
แล้วก็ทิ้ง
ที่แต่กระตุกสัตว์ ปิงชอบพักพักขึ้นพักพักขึ้นไป เล่นยากมาก
เอาจังซี่กูสิไปก่อนหมู่10วิแรกอย่าเข้ามา
อ้าวไปเออ
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
สี่ ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า
สวยครบไป
เอ้า
Spike down B.
กูจะเข้ายังไงเนี่ย
Last player standing.
กูพี่โต้งเยี่ยมแทงให้เรานะ
เอานี่แหละเอาข้างหลังก่อนนี่แหละ
แทงก็เหี้ยอะไรเข้าไป
โอ้โหแม่งหัวหนึ่งนัด วันแถบไปฟาด
Kill them. Decoy.
บอกแล้วว่าวันแถบ
ไอ้เหี้ย
ไม่
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลัง
One enemy remaining.
เออเราต้องเล่นแบบนี้แหละ
เก็บปืนไหนเก็บปืนไหนเคน เก็บปืนไหน
เอ็มเราต้องไปตายก่อนเว้ยเอ็มเราต้องไปตายก่อน
เออเขาต้องไปถ่ายก่อนมัน
เออเราต้องไปตายก่อนเพราะว่าทีมเราจะเล่นได้โอเคโอเค
ไม่ไม่เกี่ยวเบสไม่เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
มันเป็นกระสุนของพวกกูเลยนะเว้ย
เฮ้ยมึงกลับมาเถอะมึงมาเล่นด้วยกันมามึงโอ้โห
ไปตายแล้วน่ะ
มันเลอะเทอะเบสเชื่อกู
เขาเป็นตัวแบกของทีมเนาะไอเวท เขาเป็นผู้เล่นคนที่6กับคนที่7เข้าใจบ่นี่
ไอ้เคียนเอากลางก่อนก็ได้
เห็นดิพี่ทำไมไม่เห็นนะ
ไม่ยิงมันนะ
ซ้ายซ้าย
ไม่ยิงมัน
ยิงไม่ได้พี่ผมถือสไนด์
ไว้โอ้โหมันเดินผ่านหน้ามึงชิวๆเลยไม่ได้หันมองเลย
สวยเป็นไงแฟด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 
Not kill my ally.
มันเป็น
ไม่
แฟดมึงผีแปลกๆเนาะแฟดนี่นะแฟดทำมือแปลกๆเลย
แปดแปดแปดไปเลย
เฮ้ยเคนเคน
เคนนี่แหละกูเจอละกูเจอละกูเจอละคนโยนที่แท้จริงอะมาเคน แฟดมันทำมือแปลกๆกันแฟด
เรียกว่าผู้เล่นคนที่แปด
เออแมนแมนแมน
นี่เดี๋ยว
เขาไม่แบบทำไมฝั่งเขามันตัวเยอะกว่ากูวะ
อะไรตัวเยอะกู
ฝั่งเขาไม่ต้อง8 คน
สลับฟังนี่นะเขาจะชนะ
โอ้พี่โต้ง ตกข้ามไม่
เออมันมองไม่เห็น
One enemy remaining.
เฮ้ยดูดกูทำไมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
บอเยี่ยมเขาไปแทง
โต้งพี่ฝั่งตรงข้ามปะเนี่ย
ผู้เล่นคนที่เก้า
เข้าไปเปิดจุดเข้าไปเปิด
ไม่ที่อยู่เมื่อกี้ไงที่อยู่ข้างหน้ามันที่เข้าสโมองระดับได้
อุตส่าห์จะเข้าแบบดันเพื่อแบบดึงให้พี่โต้งเขาหน่อย
ไอเคนไอเคนเปลี่ยนแผนเขาต้องดันมัน
หัวแตก
บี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 
กูเนี่ยแทงแล้ว
ปะ
ทำอะไรกันอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวเล่นอะไรกัน
เราเล่น
เมื่อเลย
โอ้โห-80
You get a pick, we move in. Got it?
กราเดนกราเดน
เข้าบี
โอ้โห
ภาระตายแล้วพี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
One enemy remaining.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Spike down B.
กูทำให้ได้ชัดกูทำให้พวกมึงละ
Last player standing.
โดนหัวไปหนึ่งทีน่าจะ70
78 78 78
กลางกลาง พี่ไม่ฟังรอฟังเสียงก่อน
อยู่เทิงฝ่าพี่โต
มันกดกลโกง
ไอ้เหี้ยตัวนี้ยินเสียงเท้าเนี่ย
โปโปโปอันนี้โปโป
รายงานรายงาน
ใช่ใช่รายงานรายงาน
คือหมายถึงว่าโซว่า
I don't care if there are 5 of them or 50 of them. Let's go.
กูได้ยินเสียงเท้าแต่พวกมึงพูดยังไงกูเคยเข้าใจ
เรื่องดอกหน่อยพี่
น่าจะบีกับพี่โต้งนะน่าจะเดินกลางอ่ะ เออบีตรงมาร์เก็ต
เหี้ยตกใจ แล้วกูตกใจเลยนะแม่งได้ยินเสียงข้างบนอะตึกตักตึกตักตึกตักไอ้เหี้ยแม่งสุดกว่านี้
Spike planted.
ตึงตึงตึงตายกูว่าละ
เฮ้ยไม่น่า
เข้าบีพี่เข้าบีเข้าบี
ไปมึงไม่อดทนได้ไหม
กูว่าตายกันก่อน
หลวงปู่เข็ม
Spike down
โอ้ยเฮ้ยประตูปิดไอ้สัตว์
เก็บปืน
Match point.
นี่
The MVP
โอ้ไม่นะ
is mine. Let's do this.
ดูดให้
ยังยังยัง
ดูให้ดูให้ดูให้
Spike down B.
นี่ตัวว่า
อยู่กับพี่ยังอยู่กับพี่
One enemy remaining.
ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยนั่งหมด
เดี๋ยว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 นี่อะไรกันเนี่ย ไปตายกันหมดอย่างนั้นวะ
ไม่แฟ
อยู่กับพี่
สวย หน้าขาวไปหนึ่งที
ข่าวข่าวบ่มีผดางกองอ่ะ
ไอ้แฟดเมื่อกี้น่ะ
รู้
เกมแน่เลย
ขาวเอง
เอ้าโมเมนต์ไอเคนไอเคนไอเคน ไอเคนแฟดใส่เอ็ม
เดี๋ยวนะเกมนี้
มึงไปไปเลยมังเก้าเลยมังเก้ามึง ต้องมาออกดีนะ
Reloading.
Cutting through.
ตายเลย
I'll handle this.
ปิดมาเขียนสัวเมื่อกี้ พี่พรุ่งนี้มันแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้
Last player standing.
เรียบร้อย
ดีฉันแพ้
Attackers win.
ทีม
พี่กะจะยิงงานรู้
ทีมเนี่ยวะ
เกมแม่งโยนว่ะ
อะไรนะ
เกมโยนว่ะ
ยังไม่ได้โยน
โยน
เบส4 ทุ่มพอดีเบสนอนนอนนอน
ไม่ได้โยน พรุ่งนี้กูว่างกูจะไปนอนทำไมบ้าปะเนี่ย
เอาหมอสั่ง
หมอสั่ง
โอ้ ผมเศร้าแล้ว
หมอสั่งมึงนอนอ่ะ
ที่เล่นอีกเกมเดียวตกบอลสามเลยนะ
ฮะ
เกมเดียวตกบอลเลย
ไม่เป็นไรก็อยู่บอลกันได้กันระยะ
ดีแล้วพี่โต
กู 3 เกมอ่ะกว่ากูจะตกบอลอ่ะกูยาวๆเหมือนกันอ่ะ
ลงมาเป็นโมเอ็ม
เกมมึงเลือกโยนดิเนี่ย